หลังจากที่เราทบทวนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ของการ cross product แล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูว่าแรงแม่เหล็กนะครับ ที่เราเขียน F เท่ากับ Q V cross B เนี่ย จะให้ผลนะครับกับการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราต้องเอ่อพูดถึงการเขียนทิศของสนามแม่เหล็กก่อนนะครับ สนามแม่เหล็กนะครับก็เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันก็สามารถที่จะมีชี้ขึ้น ชี้ลงนะครับ ชี้ไปทางขวา ชี้ไปทางซ้ายได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะวาดนะครับแต่ด้วยความที่ว่า cross product นะครับ ซึ่งเป็น V cross B เนี่ยนะครับมันจะมีแกนที่สามมาเกี่ยวข้องด้วยก็คือการที่มันพุ่งเข้าหากระดานหรือว่าพุ่งออกจากกระดานนะครับเพราะเราเราก็ควรจะตกลงกันก่อนนะครับ ว่าเราจะวาดทิศดังกล่าวอย่างไรนะครับสำหรับทิศที่พุ่งเข้าหากระดานนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ x นะครับ อันนี้คือ b ชี้เข้าหากระดาน หรือถ้าเกิดเป็นแผ่นกระดาษอะไรนี้ก็คือชี้เข้าหาแผ่นกระดาษนะครับ ถ้าเกิดชี้ออกนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นจุดนะครับ อย่างเช่นจุดอย่างนี้นะครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดไปดูในหนังสือบางเล่มจะใช้อย่างนี้ ก็จะเป็น B ชี้ออกจากกระดานนะครับ เพราะนั้นเราสามารถเขียนสนามแม่เหล็กนะครับ ชี้ได้ทั้งหมด หก ทิศทางนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็เข้าหากระดานแล้วก็ออกจากกระดาน ทีนี้มาลองดูนะครับ กรณีที่สนามแม่เหล็กนะครับ ชี้เข้าหากระดานนะครับ โดยที่สนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีทิศทางแล้วก็ขนาดที่เท่ากันนะครับ ในบริเวณบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น uniform นะครับ uniform magnetic field นะครับ uniform B field ก็คือสนามแม่เหล็กนะครับ ที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะมีทิศแล้วก็ขนาดที่เท่ากันหมดนะครับ เป็นค่าคงที่ กรณีนี้ก็คือเข้าหากระดานนะครับ ส่วนขนาดจะเป็นเท่าไหร่ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับ เราจะใช้หน่วยเทสลานะครับ หน่วยของสนามแม่เหล็กคือหน่วยเทสลานะครับเทสลาหรือตัว T ใหญ่นะครับ แต่ว่าหน่วยเทสลาเนี่ยเป็นหน่วยที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับสำหรับสนามแม่เหล็กนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยสำหรับแม่เหล็กที่ติดตู้เย็นหรือว่าแม่เหล็กที่เราสามารถซื้อกันได้ง่ายๆเนี่ยจะใช้หน่วยเกาส์นะครับ หน่วยเกาส์ซึ่งก็จะใช้ตัว G ใหญ่แทนนะครับ เกาส์กับเทสลาเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับหนึ่งเทสลานะครับจะเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสี่เกาส์ สลับกันนะครับหนึ่งเกาส์นะครับเท่ากับสิบยกกำลังลบสี่เทสลา เกาส์เป็นหน่วยที่เล็กกว่าเทสลานะครับ หนึ่งเกาส์นะครับเท่ากับสิบยกกำลังลบสี่เทสลา เพราะนั้นเราก็สามารถแปลงหน่วยกลับไปกลับมาได้นะครับแต่ว่าหน่วย เอส ไอ จริงๆคือหน่วยเทสลานะครับอันนี้คือหน่วย เอส ไอ โอเค พอเราได้สนามไฟฟ้านะครับที่ อยู่ในบริเวณนี้เดี๋ยวอาจจะวาด โตหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องใช้พื้นที่ สมมติว่าเรามีประจุไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นะครับประจุเป็นบวก Q แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดตอนนี้ประจุไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะครับกี่ร้อยคูลอมป์ แต่ว่าถ้ามันไม่เคลื่อนที่นะครับพอ V เป็นศูนย์นะครับความเร็วเป็นศูนย์แรงแม่เหล็กที่กระทำต่อประจุตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราจะให้มีแรงแม่เหล็กเราก็ต้องให้ประจุตัวนี้เคลื่อนที่นะครับ สมมติว่าให้ประจุตัวนี้เคลื่อนที่ขึ้น เพราะนั้นเราก็จะเขียนเวกเตอร์ของความเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับ พอเรารู้เวกเตอร์ v ซึ่งชี้ขึ้นเวกเตอร์ b ซึ่งชี้เข้าหากระดานเนี่ยเราสามารถหา เวกเตอร์ ของแรง เอฟ บี ได้นะครับด้วยการทำ cross product V กับ B นะครับมันตั้งฉากกันนะครับเพราะฉะนั้น ขนาดของแรงนะครับขนาดของแรง เอฟ บี เนี่ย ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ Q คูณกับขนาดของ V คูณกับขนาดของ B แล้วก็คูณกับไซน์ของมุมระหว่าง B กับ V นะครับในเมื่อ V กับ B เนี่ย มันตั้งฉากกันนะครับอันนี้คือ เวกเตอร์ B ตั้งฉากกันเนี่ยไซน์ก็จะเป็นเก้าสิบองศาก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นขนาดมันก็มีแค่ V คูณกับ B คูณกับ Q นะครับอย่างนี้ อันนี้เป็นขนาดของแรงแม่เหล็กแต่ว่าทิศทางชี้ไปทางไหนนะครับก็ต้องใช้กฎมือขวาในการหา ก็ V cross B ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็จะพุ่งนิ้วของเราไปที่ V ก่อน เสร็จแล้วก็พยายามหมุน ฝ่ามือของเรานะครับให้เราสามารถกำมือเข้าหาเวกเตอร์ของ B ได้แต่ทีนี้เวกเตอร์ของ B นะครับคือเวกเตอร์ที่ชี้เข้าไปใน กระดานนะครับเพราะนั้น V ต้องชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กำเข้าหากระดานนะครับก็คือกำอย่างนี้ นะเพราะว่า B มันชี้เข้าไปใช่ไหมครับ B ขึ้นไปข้างบน B ชี้เข้าหากระดานก็ต้องกำอย่างนี้เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งของเราคราวนี้มันชี้ไปทางซ้าย อันนั้นคือทิศของ แรง แม่เหล็กของเรานะครับก็คือชี้ไปทางซ้าย อย่างนี้ ถ้าเกิด ประจุตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นประจุบวกแต่เป็นประจุลบ ถ้าเป็นประจุลบเนี่ยเราทำทุกอย่างเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราคูณด้วย Q ที่เป็นลบ เพราะนั้นมันก็แค่กลับทิศทางของ F นะครับถ้าเกิดอันนี้เป็นประจุลบแทนที่จะชี้ไปทางซ้ายมันคูณด้วยลบมันก็กลับไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นประจุลบ เอฟ บี เนี่ยจะชี้ไปทางขวา แต่ว่านี้เป็นประจุบวกนะครับ เอฟ บี ก็ชี้ไปทางซ้าย ซึ่งแรงชี้ไปทางซ้ายนะครับความเร็วมันชี้ขึ้น มันทำให้เกิดการเลี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นแรงเนี่ยจะทำให้ ความเร็วนะครับที่มันชี้ขึ้นเนี่ย มันมี การเลี้ยวนะครับ ซึ่งก็อาจจะเลี้ยว ไปประมาณอย่างนี้ นะครับอย่าลืมว่าแรงเนี่ยมันทำให้เกิดความเร่งความเร่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นประจุไฟฟ้าเนี่ยแทนที่มันจะขึ้นไปตรงๆนะครับมันก็จะเลี้ยว พอมันเลี้ยวปุ๊บ ความเร็วเวกเตอร์เวกเตอร์ความเร็วนะครับก็เปลี่ยนทิศแล้วใช่ไหมเพราะตอนแรกมันชี้ขึ้นคราวนี้มันชี้เอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย เพราะฉะนั้นแรงเนี่ยก็จะมีทิศที่มันต่างจากเดิมเพราะว่ามันต้องเป็น v cross b เสมอนะครับถ้าเกิดเราลองคำนวณดูนะครับเราจะพบว่าแรง นะครับเราเรารู้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า cross product เนี่ยมันจะต้องตั้งฉากกับ v และ b เสมอเพราะนั้นแรงที่เราได้เนี่ยมันต้องตั้งฉากกับเวกเตอร์ความเร็วกับเวกเตอร์สนามแม่เหล็กเสมอ นะครับเพราะนั้นพอไปนิดนึงเนี่ย เอฟ บี ก็จะชี้ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งพอมันเลี้ยวไปปุ๊บ เอฟ บี ก็ชี้ไปทางนี้มันก็พยายามทำให้มันเลี้ยวมากขึ้นไปอีก นะครับซึ่งอาจจะมาถึงจุดนี้ พอมันเลี้ยวปุ๊บนะครับ มันอาจจะไปทางนี้ แรงก็มีทิศทางที่ ต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าที่เวลาใดเวลานั้นเนี่ย เวกเตอร์ของความเร็วมันชี้ไปทางไหนนะครับสุดท้ายนะครับเราสามารถพิสูจน์ได้นะครับหรือว่าเราก็อาจจะนะครับใช้เหตุผล เรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมซึ่งในคลาสนี้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีแรงที่มันกระทำแล้วมันตั้งฉากกับความเร็วเสมอเนี่ยนะครับมันจะทำให้ เส้นทางการเคลื่อนที่นะครับของอนุภาคของเราเนี่ยมันเป็นวงกลม นะครับ อันนี้เราอาจจะเขียน พื้นที่ที่มีสนามแม่เหล็กเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ ประจุไฟฟ้านะครับที่มีความเร็ว แล้วก็เคลื่อนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม อันนี้เรียกว่า cyclotron motion นะครับ ที่มาก็น่าจะชัดเจนนะครับ เพราะว่าไซโคลตรอนเนี่ยมันมาจากคำว่า cycle ก็คือเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นวงกลมนะครับก็คือเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ของนะครับอนุภาคนะครับเรียกว่าเป็น cyclotron motion นะครับก็ ในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาลองดูว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้นะครับ เราจะสามารถ คำนวณรัศมีหรือว่าคำนวณความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างนะครับ